ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มันมีปัญหารถคันหนึ่งนะฮะ ที่ลูกค้าบอกว่ากินน้ำมันเครื่องผิดปกตินะครับ เรามาดูว่ารถคันนี้ก็คืออันติสนะอันติส นะเครื่องสภาพเครื่องก็เขาติดแก๊สมานะครับ สภาพเครื่องก็สมบูรณ์ดีนะ ภายนอกนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะดูข้างล่างนะ จากข้างล่าง ดูแล้วก้นอ่างอะไรก็ไม่มีน้ำมันรั่วนะที่จะทำให้ เกิดการรับประทานน้ำมันที่ มากเกิน ความจริงนะครับ ไม่มีที่หยดที่รั่วที่ซึมนะซึมเล็กๆน้อยๆก็อันนี้ก็เรื่องปกตินะการใช้งาน แต่ก็ไม่น่าจะทำให้ กินน้ำมันขนาดนั้นนะฮะ สภาพเครื่องก็โอเค ภายนอกนะครับ แต่เขาติดแก๊สมานะครับวิ่งได้ เดี๋ยวดูเลขไมล์นิดนึงนะ เขาใช้มาแล้วที่ ประมาณแสนกว่าโลเองนะครับไม่เยอะ นะ วิ่งน้อยมาก นะดู เราต้องมาดูกันนะครับว่า เกิดปัญหาอะไรขึ้นกับรถคันนี้ถึงได้ ใช้น้ำมันเครื่องเปลืองนะฮะ แต่อัตราการวิ่งการอะไรก็ปกติทุกอย่างไม่มีผิดปกตินะครับ ลูกค้าแจ้งบอกว่ากินน้ำมันเครื่องผิดปกติแต่น้ำมันเบนซินน้ำมันพวกแก๊สเนี่ย กิน ปกตินะครับ แล้วเรามาลื้อดูกันนะว่า ทำไม ถึง เป็นเช่นนี้นะขอเวลาลื้อก่อนนะครับเดี๋ยวตอน
นี่ รื้อออกมาแล้วนะรื้อเครื่องออกมาเราจะเห็นลูกสูบนะครับลูกสูบเนี่ยจะเจอเขม่านะ เขม่าที่เผาไหม้ไม่หมดนะครับที่มีน้ำมันเครื่องมีอะไรเข้ามาปนนะ จะเกิดการเกาะเป็นขี้ตะกัน นะครับ เนี่ยทุกสูบเลยฮะมีทุกสูบ เผาไหม้ไม่หมดนะก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็ เรามาดูลูกสูบครับลูกสูบหลวมมาก นะก็แหวนลูกสูบจะหลวมนะครับ หลวมมากเห็นชัดเจนนะครับ หลวมจริงๆ อันนี้เป็นเขม่าที่มันเผาไหม้ไม่หมดนะมันก็จะเกาะตามเนี้ย นะเป็น ฮะ นี่ครับ เขม่า <coughs> สาเหตุของการกินน้ำมันเครื่องนะครับ กินน้ำมันเครื่องมากผิดปกติก็จะเป็นตัวนี้ลูกสูบ เดี๋ยวเรามาดูแหวนกันอีกทีเดี๋ยวตอนนี้ก็เห็นข้างบนแล้ว ว่าสภาพของ ลูกสูบสภาพของแหวนน่าจะ แหวนน่าจะล้าเกินที่จะ กวาดน้ำมันได้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูลูกสูบอีกทีหนึ่งสักครู่ครับ
มันเนี่ยมันจะไม่มีความยืดหยุ่น คือแหวนมันตายนะมันจะไม่กวาดน้ำมันแล้วจะมาเท่าไหร่ก็ไม่สนนะ ปล่อยให้ผ่านไป กวาดไม่ออกนะคือปกติถ้าเกิดแหวนตัวนี้ ไม่ตายนะครับแหวนตัวนี้ปกติก็มันจะมีเป็นเหมือนสปริงนะ สปริงที่ดันออก ด้านข้างก็คือไปดันกับผนัง ผนังกระบอกสูบนะครับเพื่อให้ น้ำมันที่สาดขึ้นมา กับผนังลูกสูบนะก็โทษทีครับไอ ผนังกระบอกสูบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกวาดน้ำมันให้น้ำมันไหล ลงกับพื้นที่อ่างนะครับ ไม่ให้น้ำมัน ขึ้นไป สู่ห้องเผาไหม้นะฮะ พวกแหวนอัดก็สองตัวเนี้ยที่ โดยปกติถ้าเกิดเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะจะไม่ค่อย ถึงขนาดโยกขนาดนี้ก็ยัง ที่โยกให้ดูครั้งแรกนะมันก็ยัง มีกำลังอัดในการวิ่งที่ไม่สิ้นเปลืองเชื้อเพลิงนะครับ แต่ว่ามันยังกินมัน ปัญหามันคือ กินน้ำมันเครื่องแค่นั้นเองนะ ทีนี้เวลาเปลี่ยนแล้วก็ต้องเปลี่ยนทั้งหมด เนี่ยเป็น ใช้แหวนแท้ของโตโยต้าเลยฮะ แหวน อันนี้แหวนเบอร์1อันนี้แหวนน้ำมัน ออยลิงนะ อันนี้เบอร์2แหวนอัดเบอร์2นะ เดี๋ยวมาเทียบกันนะครับว่าระหว่าง แหวนเบอร์1แหวนน้ำมันที่มันปกติกับแหวนน้ำมันที่มัน ตายและมันไม่ดีดไม่กวาดน้ำมันให้เราเนี่ยมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวเปลี่ยนแล้วเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนะ ทีนี้เราถอดแหวนออกมานะฮะถอดแหวนออกจาก ตัวลูกสูบนะจะเห็นเขม่านะ เขม่าจะเต็มร่องแหวนนะตัวเนี้ย สำคัญที่ทำให้แหวนมันตายนะครับเนี่ย ดูเขม่าเยอะเลยฮะเขม่าเต็มไปเลย เต็มร่องเลยครับทำให้แหวนมันไม่สามารถขยับตัวได้ตัวนี้ก็คือสำคัญ เขม่า นะเนี่ยสังเกตดูหนาพอสมควรนะครับ แหวน ที่ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยก็มี
มีเขม่าติดนะ เนี่ยทำให้แหวน มันไม่สามารถกวาดน้ำมันได้ ก็ไม่สามารถยืดหยุ่นได้ตาม ขนาดของ กระบอกสูบนะ ตัวสำคัญ อีกอันหนึ่ง แต่แหวนมันด้วยความ ล้าของแหวนอีกอย่างหนึ่งก็คือ รวมๆกันนะครับทำให้ ประสิทธิภาพของกำลัง แหวนเนี่ยมันก็ ด้อยไปนะเรา ต้องทำความสะอาดร่องแหวนก่อน นะร่องทำให้เอาเขม่าออกก่อนนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนแหวนลูกสูบ เป็นแหวนใหม่เข้าไปแทนครับ เรามาดู นะไอ แหวน <coughs> แหวนน้ำมันที่เปลี่ยนไปใหม่นะครับมันจะดูนะเราจะสังเกตดูว่ามันสามารถยืดหยุ่นได้ สามารถขยับตัวได้ให้ตัวได้เห็นไหม ตัวนี้ เห็นนะครับ แหวนจะขยับให้ตัวได้ตัวนี้ นะ เนื่องจากอันเก่าก็คือ แบบนี้ มันจะ ยืดหยุ่นไม่ได้ให้ตัวไม่ได้ ขยับไม่ได้นะก็คือขยับได้นิดหน่อย ไม่ มันจะมีเขม่าที่เข้าไป ฝังอยู่ข้างในนะอยู่ร่องแหวนนะ อยู่ข้างในร่องแหวนตรงนี้ทำให้ แหวน มัน ไม่สามารถที่จะกวาดน้ำมันได้อันนี้คือสาเหตุหลักๆของการสิ้นเปลืองน้ำมันเครื่อง ที่เครื่อง ส่วนใหญ่จะเจอก็คือเครื่องใช้แก๊สเพราะว่า ความร้อนของ ในห้องเผาไหม้นะมันจะสูงกว่าน้ำมันนะทำให้แหวน ล้าแหวนลูกสูบเนี่ย จะล้าเร็วกว่า การใช้น้ำมันนะ อันนี้คือแหวนใหม่มันจะดิ้นอย่างเงี้ยมันกำลังเนี่ย สนุกสนานเนี่ยดุ้มวิ่ง ในกระบอกสูบหรือ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีนึงตอนประกอบในกระบอกนะจะรู้สึกว่า จากอันเก่าที่มันหลวมๆเนี่ยลูกสูบโยกได้นะ ใส่แหวนใหม่เข้าไปแล้วจะเป็นไงนะ ทีนี้น้ำมันก็ไม่สามารถที่จะ ผ่านแหวนน้ำมันแหวนกวาดน้ำมันตัวนี้ขึ้นมา สู่ห้องเผาไหม้ได้นะน้ำมันก็จะไม่ถูก การ นำไปใช้หรือว่าเผาไหม้ไปกับ พวกแก๊สพวกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็ทำให้น้ำมันเครื่องไม่หายไปไหน นะ ตามนี้นะครับหลักๆของ เครื่องที่ สิ้นเปลืองน้ำมันเครื่อง นะ ที่เรามาดูต่อนะครับว่า เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนแหวนลูกสูบไปแล้วนะครับว่าผล ที่ได้เป็นยังไงนะ เราจะเห็นว่าคราวที่แล้วเนี่ยลูกสูบตัวนี้จะโยกได้นะ สังเกตดีๆนะครับมันจะโยกได้นะไอ้ตัวนี้พอเราเปลี่ยน แหวน ใหม่เข้าไปแล้วนะลูกสูบแต่เป็นลูกสูบชุดเก่าไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลูกสูบใหม่นะเพราะลูกสูบมันไม่ได้สึกอยู่แล้ว มาดูกัน นะ ลูกสูบจะขยับไม่ได้นะคือแสดงว่าแหวน มันจะฟิตกับผนังลูกสูบผนัง กระบอกสูบนะ แน่น ทุกตัวนะแน่นหมด ขยับไม่ได้นะครับ นะก็ทีนี้กำลังอัด แล้วก็ น้ำมันก็ จะไม่ได้ถูก เผาไหม้ทำให้น้ำมันเครื่องเรายัง เหลือเหมือนเดิมนะไม่ ได้หายไปไหนนะครับทีนี้ ก็เหมือนได้เครื่องใหม่แล้วครับตอนนี้ กำลังอัดก็มี กำลังเครื่องก็จะตามมานะครับ สำหรับการเปิดฝาเครื่องนะที่สิ่งที่เราจะลืมไม่ได้เลยก็คือเช็ควาล์วนะ วาล์ว วาล์วบ่าวาล์ว สำหรับรถที่ใช้แก๊ส อาจจะมีปัญหาเรื่องวาล์วทรุดวาล์วแตกนะ ต้องเช็คให้ดี ถึงเราจะเปลี่ยนแหวนลูกสูบที่มีกำลังอัดดีขึ้นแต่ว่าวาล์วรั่วมันก็ทำให้กำลังอัดของเครื่องยนต์ ไม่สมบูรณ์เหมือนกันนะฮะ เกิดการรั่วของกำลังอัดก็ ไม่มีประโยชน์นะครับ
คำถามหนึ่งเป็นคำถามที่ยอดฮิตมากนะครับ คำถามนั้นมีว่า รถที่ใช้แก๊สเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้น้ำมัน คือ ในการวิ่งนะ วิ่งแก๊ส แล้วก็ ถ้ากลับขึ้นมาวิ่งน้ำมันเนี่ยมันจะช่วยให้เครื่อง ไม่สึก หรือว่าให้ ช่วยให้เครื่องไม่พังได้ไหม เป็นคำถามที่ได้ยินบ่อยมาก ทุกคนอาจจะ ยังเข้าใจผิดๆอยู่ว่าการที่รถติดแก๊สเนี่ยเราวิ่งแก๊ส พอ ตอนสตาร์ทเป็นน้ำมัน แต่วิ่งเป็นแก๊ส
คือ คำถามเขาบอกว่าจะช่วยให้รถ เราเนี่ย ไม่สึก หรือวาล์วพวกบ่าวาล์วพวกอะไรเนี่ย ไม่สึก เป็นไปได้ไหมมัน เป็นไปไม่ได้ครับคำตอบนี้ตอบได้ตรงๆเลยว่า คุณเปลือง คุณเปลืองน้ำมันเปล่าๆแต่ว่าน้ำมันมันจะดีหนึ่งคือว่าช่วยให้สตาร์ทง่ายแค่นั้นเอง แต่ว่าคุณมาวิ่งแก๊สเนี่ย วิ่งไปเถอะฮะ เครื่องคุณก็พังอยู่ดี นึกภาพออกไหมก็คือวิ่งแก๊สไปนะวาล์วมันสึก ถ้าเกิดวาล์วมันสึกแล้วเนี่ยเรากลับมาวิ่งน้ำมัน น้ำมันมันไม่ทัน ในเมื่อวาล์วมันสึกแล้วนะ มันมี คืออย่าวิ่งถึงขนาดว่าให้วาล์วมันสึกวาล์วมันทรุดหรือว่าแหวนมันนั่นแหละ การที่จะช่วยให้ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์เนี่ย เขาบอกว่า วิ่งแก๊ส1ถัง วิ่งน้ำมัน1ถัง คือสลับกันนะมันเพียงเป็นเพียง เหมือน กุศโลบายนะ เพื่อ ยืดอายุการทำงานของการ ทำงานของเครื่อง คือยืดอายุเวลาเราวิ่งแก๊สแน่นอนพวกบ่าวาล์วพวกอะไรมันสึกเร็วกว่าแน่นอน แต่สมมติว่า ถ้าเราวิ่งแก๊สเลยเนี่ยวิ่งได้1เดือนรถเครื่องคันนี้พัง แต่ถ้าเกิดเรามาสลับใช้น้ำมันด้วยก็คือ ก็จะยืดไปเป็นเดือนครึ่งหรือว่า2เดือนประมาณนี้ แต่ว่าถ้าเกิดเราวิ่งแก๊สเพียวๆเลยเนี่ย สมมติว่า1เดือน เครื่องตัวนี้พังนะ แต่ว่าเราช่วงที่เรามาสลับเนี่ยสลับเป็นน้ำมันก็ลดการสึกของมันตรงนั้นไปก็แทนที่จะ ใช้ได้1เดือนก็ใช้ไปได้1เดือนครึ่งหรือ2เดือนทีนี้การใช้แก๊สเราก็ต้องมา ใช้แก๊ส1ถังน้ำมัน1ถังก็คือเหมือนสลับกันนะ แต่ถ้าเกิดว่า เฮ้ยไม่ใช้หรอกน้ำมันเปลืองน้ำมันแพง ใช่ครับตอนที่น้ำมันแพงเนี่ยก็แทบจะไม่วิ่ง น้ำมันกันเลยครับติดแก๊สก็วิ่งแต่แก๊สอย่างเดียวสตาร์ทได้ตัดเป็นแก๊สอย่างเดียว สตาร์ทน้ำมันตัดเป็นแก๊สอย่างเดียวฮะ แต่บางคน หนักกว่านั้นอีกสตาร์ทแก๊สเลยตุ้มเลย เครื่องทุกวันนี้ ต้อง ฟังดีนะเครื่องทุกวันนี้ ความทน ทานความ มันสู้เครื่องสมัยเก่าไม่ได้ครับ เครื่องทุกวันนี้เขาเน้น ให้ใช้ประมาณว่า ใช้กำหนดปีให้เลยอ่ะ คันนี้ใช้4ปี5ปีเครื่องพัง ซื้อใหม่ หรือไม่บ้านเราก็ อย่างที่รู้ๆกันนะมัน นะไม่พูดดีกว่าตรงนี้ก็คือขอให้ ทำความเข้าใจตรงนี้แค่นั้นเองนะว่าวิ่ง แก๊สมาวิ่งน้ำมัน ถ้าวิ่งแค่เล็กๆน้อยๆไม่ได้สลับกันแบบเป็นถังเนี่ย ฟื้นสิ้นเปลืองน้ำมันเปล่าๆสตาร์ทเป็นน้ำมัน วิ่งแก๊ส ก็ เปลืองน้ำมันครับ ถ้าจะทำอย่างนั้นไม่ต้องไปใช้แก๊สวิ่งไม่โทษทีไม่ต้องไปใช้น้ำมัน วิ่งแก๊สอย่างเดียวเลย มีค่าเท่ากันไม่ต้องไปเสียเงินเติมน้ำมันด้วย
ก็ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดเจนหน่อยนะครับว่าการสึกของวาล์วก็เปรียบเหมือน ฟันของเรา หากเราใช้ยาสีฟันยี่ห้อหนึ่งไปสักพักหนึ่งพอเรารู้สึกว่าฟันเราผุ เราต้องเปลี่ยนยี่ห้อใช่ไหม พอเปลี่ยนไปใช้ยี่ห้อใหม่ถามว่าฟันเราที่มันผุไปแล้วมันจะกลับคืนมาดีไหม นั่นแหละครับก็เหมือนวาล์วที่มันสึกไปแล้วกลับมาใช้น้ำมันมันก็เหมือนกัน
แน่นอนคุณเวลาคุณใช้คุณวิ่งคุณใช้รถเนี่ย คุณซื้อน้ำมัน ตอนที่น้ำมันมันแพงนะ น้ำมันเนี่ยโอ้โห เดือนหนึ่งตกไปหลายหมื่นบาทพอใช้แก๊สไม่กี่พัน เงินส่วนนั้นนะคุณยังไม่ได้ใช้หรอก คุณเก็บไว้รอซ่อมรถรอมาซ่อมเครื่องตอนที่เครื่องมันพัง สำหรับอันนี้สำหรับพวก ลูกค้าหรือว่ากลุ่ม คนที่ใช้ แก๊สNGV นะ NGV ค่อนข้างจะ พังเร็ว LPG ก็ดีหน่อยยืดได้นานหน่อยนะโอเคก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์นั่งโอ้โหพูดอะไรนักหนาวะประมาณนั้น ฟังจนจบ ก็ขอบคุณมากครับรอติดตามชมผลงานชุดต่อไปของ PTS-service นะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท้ายสุดนะครับสำหรับท่านใดที่มีความประสงค์ที่จะร่วมทำบุญกับ PTS-service ท่านสามารถทำได้ง่ายดังนี้นะฮะเพียงแค่ท่านสละทรัพย์ตามกำลังของท่านร่วมบริจาคตามตู้บริจาคที่ท่านสะดวก ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักคนชรา สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือว่าคนพิการนะครับ รวมไปถึง อาหารของเพื่อนร่วมโลกของเรานะทำไปเถอะครับอย่างน้อยโลกของเราก็จะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นขอให้ผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้จงส่งผลให้ท่านและครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญมีกินมีใช้ตลอดไป ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตาม จนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ